ใกล้เป็นจริงแล้ว หลวงพ่อพุธฐานิโย ได้พยากรณ์ไว้ว่าในอนาคตหากศาสนาพุทธเกิดเสื่อมจากประเทศไทยจะไปเจริญที่รัสเซีย มีคำพยากรณ์ของหลวงพ่อพุธฐานิโยเกี่ยวกับความเจริญในศาสนาพุทธกับประเทศรัสเซียว่า มีข่าวคราวเกี่ยวกับความวุ่นวายในคณะสงฆ์ไทยหลายกรณี อีกทั้งยังมีแผนทำลายพุทธศาสนาจากศาสนาอื่นๆ จนทำให้ลูกศิษย์หลายคนเป็นห่วง กล่าวว่าพุทธศาสนาจะเสื่อมจากประเทศไทย หลวงพ่อพุธฐานิโยบอกว่า ถ้าพุทธศาสนาเสื่อมจากประเทศไทยจะไปเจริญที่รัสเซีย ตอนนี้รัสเซียเขาเริ่มค้นคว้าทางจิตกันมาก แม้ว่าจะมีจุดประสงค์ไว้ใช้ประโยชน์ในทางโลก แต่การทำสมาธิพอถึงจุดหนึ่งจะถึงจุดสันติเหมือนกัน เขาจะมีความศรัทธาในพุทธศาสนา และเนื่องจากรัสเซียเป็นประเทศมหาอำนาจ เขาจะสามารถเผยแผ่พุทธศาสนาได้กว้างไกลมาก คอยดูกัน ถ้าใครอยู่ได้ถึงสองร้อยปีข้างหน้า ถ้าไม่เป็นไปตามนี้ ศพหลวงพ่ออยู่ที่ไหน เยี่ยวรถได้เลย และในเว็บไซต์ดังได้มีการบันทึกข้อความว่า แต่ก่อนนั้นพุทธวงศ์เคยไปกราบและฟังพระธรรมเทศนาจากพระเดชพระคุณพระราชสังวรญาณ หรือหลวงพ่อพุทธานิโย วัดป่าสาลวัน นครราชสีมา เป็นหลายวาระ ทำให้ได้ยินหลวงพ่อท่านกล่าวเป็นเชิงพยากรณ์ไว้ในหลายโอกาสด้วยกัน ความว่า ต่อไปอีกสองร้อยปีข้างหน้า พุทธศาสนาจะไปเจริญที่ประเทศรัสเซียนะ ยิ่งไปกว่านั้น หลวงพ่อพุธยังกล่าวท้าทายอย่างมั่นใจแบบสุดๆอีกด้วย ว่าเมื่อถึงเวลานั้น หากการไม่เป็นจริงอย่างที่หลวงพ่อว่า ศพหลวงพ่ออยู่ที่ไหน เชิญมาปัสสาวะรถได้เลย เมื่อได้ฟังหลวงพ่อพุธกล่าวเช่นนั้น ก็ได้แต่สงสัยว่า การจะเป็นจริงเช่นนั้น ได้เทียวหรือ เพราะดูตามรูปการแล้ว แทบจะไม่เห็นวี่แววที่น่าจะเป็นไปได้ แม้เพียงสักเศษเสี้ยวส่วนหนึ่งเลย แต่สงสัยว่างานนี้ ญาณหยั่งรู้ของหลวงพ่อพุธจะแม่นเอาจริงๆเสียแล้ว พระพุทธศาสนากำลังผลิบานในโลกตะวันตก อะไรคือจุดเปลี่ยนของพวกเขา ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นอากาลิโก คือทันสมัย เป็นความจริงที่ใช้ได้ทุกกาลเวลา เพราะเป็นหลักธรรมะที่มุ่งแก้ปัญหาความทุกข์ที่อยู่ในใจมนุษย์ ราว ห้าสิบ ปีที่ผ่านมากระแสชาวตะวันตกหันมาศึกษาและนับถือพระพุทธศาสนามากขึ้นและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งอาจกล่าวได้ว่าพระพุทธศาสนากำลังกลายเป็นที่นิยมของชาวตะวันตกเห็นได้จากอะไร รากศัพท์ในพุทธศาสนามีปรากฏในภาษาอังกฤษจำนวนไม่น้อยเช่นคำว่าเซน กรรมหรือนิพพานเป็นต้นคำเหล่านี้ที่แม้คนตะวันตกบางคนไม่เคยรู้จักพุทธศาสนามาก่อนแต่กลับรู้ความหมายของมันเป็นอย่างดี หนังสือเกี่ยวกับพุทธศาสนามีวางขายตามร้านหนังสืออย่างมากมายและอาจจะมากกว่าร้านหนังสือในประเทศไทยด้วยซ้ำ โบสถ์คริสต์ถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นวัดพุทธในหลายประเทศ ชาวตะวันตกเข้าร่วมกิจกรรมพิธีกรรมในพุทธศาสนามากขึ้นเช่นล่าสุดที่ชาวเนเธอร์แลนด์เข้าฟังปาฐกถาขององค์ดาไลลามะถึง สองหมื่น คน ชาวสวิตเซอร์แลนด์เข้าร่วมพิธีกรรมสวดมนต์กับพระทิเบตนับพันคนเป็นต้นและในประเทศอื่นๆอีกที่เด็กนักเรียนเริ่มเข้ามาหาความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาและฝึกสมาธิกับพระภิกษุสงฆ์ตามวัดพุทธต่างๆที่มีในชุมชน อะไรคือสิ่งที่ทำให้ชาวตะวันตกหันมาสนใจในพุทธศาสนา หนึ่ง ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นอากาลิโก คือทันสมัย เป็นความจริงที่ใช้ได้ทุกกาลเวลา เพราะเป็นหลักธรรมะที่มุ่งแก้ปัญหาความทุกข์ที่อยู่ในใจของมนุษย์ และสามารถแก้ทุกข์ของมนุษย์ได้จริงในทุกยุคทุกสมัย ซึ่งเป็นจุดต่างจากทฤษฎีความเชื่อหรือศาสนาอื่น สอง ชาวตะวันตกณทุกวันนี้เกิดความเคร่งเครียดและผิดหวังกับระบบทุนนิยม เพราะที่สุดพวกเขาพบว่าชีวิตของพวกเขาตกอยู่ในกับดักที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเอง ชีวิตในแต่ละวันถูกใช้ไปกับการแย่งชิง วนเวียนอยู่กับการแข่งขัน การค้ากำไร เงิน และอำนาจ พวกเขาผิดหวังกับระบบการปกครองที่ล้มเหลว เพราะขาดหลักธรรมะ เพราะก่อนหน้านี้ชาวตะวันตกเชื่อว่า เงินและอำนาจจะทำให้พวกเขามีความสุข แต่วันนี้ที่พวกเขามีทั้งเงินและมีอำนาจแล้ว กลับพบว่ามันไม่ได้ให้ความสุขกับพวกเขา ตรงกันข้าม มันกลับทำให้พวกเขาเครียด สิ่งเหล่านี้มันทำให้พวกเขาต่างหันกลับมาทบทวนว่า แท้จริงแล้วชีวิตต้องการอะไร และเป็นความโชคดีที่โลกยุคนี้มีพระพุทธศาสนา พวกเขาได้คำตอบจากสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ พระพุทธศาสนาชี้บอกความจริงกับพวกเขาได้ว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน สาม พระพุทธศาสนายังอธิบายให้ชาวตะวันตกเข้าใจในเนื้อแท้อันเป็นโทษของระบบทุนนิยมที่พวกเขาสร้างขึ้นมาด้วยว่าการปล่อยให้ชีวิตของพวกเขาไหลไปกับกระแสทุนนิยมหรือบริโภคนิยมนั้นมันนำมาซึ่งความทุกข์ใจความเคร่งเครียดอย่างไรเพราะวิถีชีวิตของชาวตะวันตกพวกเขาเคร่งเครียดกับทุกเรื่องเรื่องงานเรื่องส่วนตัวทุนนิยมพันธนาการพวกเขาไว้กับความทุกข์ตลอดเวลาจนในที่สุดพวกเขาคงรู้สึกอยากตะโกนออกมาว่าพอแล้ว สี่ ชาวตะวันตกพบว่าสมาธิช่วยพวกเขาได้จริงความสงบสุขชุ่มเย็นของใจแบบที่พวกเขาไม่เคยรู้จักหรือได้รับที่ไหนมาก่อนซึ่งผลประจักษ์ของสมาธิที่พวกเขาได้รู้อย่างชัดแจ้งทั้งจากการปฏิบัติสมาธิด้วยตัวเองและเห็นผลว่าดีจริง มีการทดลองสอบผลสมาธิในทางวิทยาศาสตร์มากมายที่บอกว่าสมาธิดีต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจอย่างมีนัยยะสำคัญชนิดที่บางครั้งวิทยาศาสตร์ก็ยังต้องยอมรับว่าพวกเขาไม่อาจให้คำนิยามได้แต่พวกเขารู้แต่ว่าสมาธิเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับมนุษย์ ห้า เพราะความเชื่อเดิมหรือศาสนาเดิมของพวกเขาไม่สามารถให้คำอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเขาได้ไม่ว่าจะเป็นสุขทุกข์เครียดพวกเขาถูกบังคับให้เชื่อเท่านั้นและห้ามสงสัยห้ามตั้งคำถามซึ่งต่างจากพุทธศาสนาอย่างสิ้นเชิงเพราะนอกจากจะสามารถอธิบายการเกิดขึ้นเป็นมาเป็นไปความสุขความทุกข์และการจัดการกับสุขทุกข์นั้นๆได้พระพุทธศาสนายังสามารถให้ผู้คนตั้งคำถามได้กับทุกสิ่งทุกอย่างและแน่นอนพุทธศาสนามีคำตอบและมีวิธีการที่สามารถพิสูจน์ให้เห็นจริงได้ด้วย พระพุทธศาสนามุ่งสอนให้มนุษย์พิจารณาสิ่งต่างๆตามหลักการและเหตุผลที่เป็นไปตามความเป็นจริงไม่ใช่สรุปปิดตายที่อำนาจบันดาลที่ไม่สามารถอธิบายได้ของพระผู้เป็นเจ้าที่พวกเขาไม่เคยเห็น นี่คือผลสำคัญอีกประการที่ดึงดูดชาวตะวันตกให้สนใจและหันมาศึกษาพระพุทธศาสนามากขึ้นเรื่อยๆ หก อิทธิพลของวัฒนธรรมที่เคยมาพร้อมกับกระแสจักรวรรดินิยมในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมากำลังเริ่มเสื่อมอำนาจลงอย่างเห็นได้ชัด โลกที่เคยรับอิทธิพลการใช้ชีวิตทุกสิ่งอย่างแบบบริโภคนิยมของชาวอเมริกาไม่ว่าจะเป็นการกิน การแต่งกาย การคิด ดูหนังฟังเพลง การศึกษา การบริหาร การปกครอง ในยุคนี้ที่ประเทศในเอเชียโดยเฉพาะจีนกำลังเฟื่องฟูขึ้นมา ซึ่งการก้าวขึ้นสู่อำนาจของจีนมาพร้อมกับวัฒนธรรมตะวันออก ซึ่งมีพระพุทธศาสนามีรากฐานและแก่นสาระสำคัญของวัฒนธรรมทั้งสิ้น เมื่อวัฒนธรรมจีนหรือตะวันออกได้รับความสนใจพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของวัฒนธรรมตะวันออกย่อมได้รับความสนใจไปด้วย ในอนาคตอันใกล้หากพระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองในดินแดนตะวันตก นั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลก